ท้ายที่สุดคนไทยก็เข้าบ่อนแล้วก็เสีย นะครับแล้วก็ บรรดาทุนข้ามชาติก็ออกนอกไป นะครับบรรทุนข้างในที่ร่วมก็เสพสุขกันไป
ครับ
ผมไม่เชื่อไม่คิดเลยว่าเราจะมาถึงเนี่ยนะครับได้ยินการแถลงนโยบายเร่งด่วน จะทำเรื่องบ่อน จะอธิบายให้ดีให้ตายเป็น Entertainment Complex แต่บ่อนมันคือหัวใจในนั้น
แม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนว่ารัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรจะเดินหน้าผลักดันกาสิโนถูกกฎหมายหรือไม่และในรูปแบบใด แต่ตอนนี้ท่าทีภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศที่สนใจเข้ามาลงทุนกาสิโนถูกกฎหมายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Entertainment Complex ในประเทศไทยกลับเป็นไปอย่างคึกคักล่าสุดนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้พูดถึงประเด็นร้อนนี้ไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าในยุทธภพทางการเมืองรู้กันดีอยู่แล้วว่าใครเกี่ยวข้องใครต้องการเรื่องการเปิดบ่อนเพราะมีร่องรอยจากอดีตให้เห็นกันอยู่ตอนนั้นมีความโลภมากเกินไปจึงต้องล้มเลิกไปแต่การโหมโรงใหม่ครั้งนี้ตัวละครเดิมก็ยังคงอยู่ซึ่งจะมีผลประโยชน์มหาศาลเกิดขึ้นแต่จะเข้ารัฐในจำนวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขณะที่คนไทยก็จะหันไปเข้าบ่อนเสียพนันหมดเนื้อหมดตัวสุดท้ายบรรดาทุนข้ามชาติก็กลับประเทศไปส่วนทุนในประเทศก็เสพสุขกันไปตามระเบียบส่วนตัวไม่เคยคิดเลยว่าประเทศไทยจะมีการแถลงนโยบายเร่งด่วนโดยหยิบยกเรื่องการเปิดบ่อนมาเป็นสาระสำคัญเพราะไม่ว่าจะพยายามอธิบายให้ดีใช้คำสวยหรูว่าเป็น Entertainment Complex อย่างไรมันก็คือบ่อนอยู่ดีสะท้อนให้เห็นเลยว่าผู้บริหารไม่ได้คิดถึงชาติบ้านเมืองเพราะตัวเลขที่รัฐจะได้มันน้อยนิดมากเพียง สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทในระยะเวลานานถึง สามสิบ ปีดังนั้นบอกตรงนี้ได้เลยว่าเม็ดเงินที่ได้มันไม่คุ้มกับสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องสูญเสียไปนายจตุพรกล่าวด้วยว่าการนำของใต้ดินขึ้นมาไว้บนดินไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีเสมอไปดูจากเรื่องหวยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้ถ้าอยากจะละเลงประเทศนี้จริงๆด้วยการเปิดบ่อนแล้วมันมีรายได้ถึงล้านล้านบาทต่อปีมันก็มีสิทธิ์คิดแต่นี่รายได้ เก้าพันสามร้อย กว่าล้านบาทต่อปีอย่าทำดีกว่า
เรื่องบ่อน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะครับในโลก นะครับในยุทธภพมันได้ยินอยู่แล้ว ว่าใครเกี่ยวข้องใครมีความต้องการ เพราะมันมีร่องรอยในอดีต ร่องรอยในอดีตที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ได้มีการเนี่ยนะครับจะทำบ่อนอยู่ยุคหนึ่ง
ครับ
นะครับและก็มีการเจรจาขอหุ้นลม กับผู้ที่นะครับที่จะลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็พร้อมจ่าย
อืม
นะครับถ้าลงทุนสองแสนล้านเนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่หมื่น นะ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับณขณะนั้นมีความโลภที่ต้องการมากกว่ายี่สิบ ท้ายที่สุดโครงการก็ไปไม่ได้ มาวันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลักคิดตัวเลข มันยังไม่ไม่ได้หลุดไปหรอก บุคคลที่เกี่ยวข้องหลายๆคน เรายังเห็นตนเห็นตัวกันอยู่ ทีนี้ไอ้ผลประโยชน์เนี่ยนะครับที่จะได้เข้าบุคคล มากกว่ารัฐจะได้ นะครับรัฐนี่ได้เนี่ยนะครับ สามหมื่นห้าพัน ต่อแห่ง
ครับ
นะครับในระยะเวลาสามสิบปีที่ผมยกตัวอย่างว่าหุ้นลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ สี่หมื่น
อ่า
เห็นไหม
ครับ
ไอ้นี่ไหมนะผมเชื่อว่าตัวเลขนี้สูงกว่านี้นะ
ครับ
นะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดคนก็ได้มากกว่ารัฐ เห็นไหม รัฐก็ถูกหยิบยกมาเป็นข้ออ้าง แล้วก็ท้ายที่สุดคนไทยก็เข้าบ่อนแล้วก็เสีย นะครับแล้วก็ บรรดาทุนข้ามชาติก็ออกนอกไป นะครับบรรทุนข้างในที่ร่วมก็เสพสุขกันไป
ครับ
คือสิ่งเหล่านี้นั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่เชื่อไม่คิดเลยว่า เราจะมาถึงเนี่ยนะครับได้ยินการแถลงนโยบายเร่งด่วน จะทำเรื่องบ่อน จะอธิบายให้ดีให้ตายเป็น entertainment complex แต่บ่อนมันคือหัวใจในนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย เราเดินมาถึงจุดประเทศมันมันถึงขนาดนี้คือการเมืองมันเองซวยอยู่แล้วระบาดสัตว์รอบทิศทาง แต่ว่าเนี่ยนะครับพอมาทำเรื่องบ่อนเป็นเรื่องเร่งด่วนนั้น เราก็คงจะได้เห็นวิสัยทัศน์ของคนเหมือนกันว่า มันไม่ได้คิดเรื่องชาติบ้านเมือง เพราะตัวเลขมันน้อยนิดมากนะครับได้เพียง สองแสนแปดหมื่น ล้านในสามสิบปีนะ
ครับ
นะครับปีละ เก้าพัน กว่าล้านบาท
อืม
ในจำนวนแปดแห่ง ไม่ใช่แห่งเดียวลงทุนเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดหก ล้านล้าน แต่ว่าเนี่ยครับรัฐได้เพียงแค่ สองแสนแปดหมื่น ล้าน ในระยะเวลาสามสิบปี ปีละ เก้าพันสามร้อย กว่าล้าน ซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยครับ รัฐบาลก็แถลงเองอย่างที่ผมบอก หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเมื่อปีกลายเนี่ยนี่ขนาดประเทศเฮงซวยเฮงซวยนะ
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าถ้าประเทศที่มันดีเนี่ย การท่องเที่ยวมันไปไกลมากเทียบไม่ได้กับรายได้ปีละ เก้าพัน นะครับสามร้อย กว่าล้านเนี่ย
อืม
กับบ่อนจำนวนแปดแห่ง
ครับ
นะครับใจเองจะเห็นว่ามันเม็ดเงินมันไม่คุ้ม กับสิ่งที่ประเทศมันต้องสูญเสียไป แต่ว่านี่นะครับกลายเป็นสิ่งเร่งรีบเป็นความต้องการเร่งด่วนถามว่ามันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนนโยบายเร่งด่วน นะครับของรัฐบาล นะครับมันเป็นความเร่งด่วนที่ตรงกับความเดือดร้อนของประชาชนจริงหรือเปล่า ก็มีบทเรียนเรื่องหวยนะครับบนดินสองตัวสามตัวคนก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าประเทศนี้มันมีหวยใต้ดิน นะครับแต่เราก็อยู่กันพันอย่างเงี้ยแต่เอามาบนดินแล้วเนี่ย ก็มีความไม่สุจริตกันสิเห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือวิธีการแก้ไขปัญหาดูเสมือนว่าแก้ไขปัญหา นะครับของใต้ดินทั้งหลายเอาขึ้นมาบนดินแต่พอทำไปแล้วมันก็พิสูจน์แล้วเนี่ยนะครับว่า นะครับว่ามันมันไม่ตรงปก
ครับ
นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดประเทศก็ไม่ได้ประโยชน์อีกคนได้ประโยชน์ก็เป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลคณะบุคคลนะครับลองไปดูเนี่ยนะครับการสืบสวนสอบสวนการทำคดีเนี้ยซึ่งนายกรัฐมนตรีต้องคำพิพากษาถึงสามปีนะ
อ่า
นะครับในคดีเรื่องหวยบนดิน ทั้งที่นี่นะครับเจตนาอธิบายดีพอไปถึงการใช้งบประมาณ การใช้เงินที่เป็นรายได้ มันก็กลายเป็นอีกเรื่องนะครับรวมกระทั่งที่มาก็เป็นปัญหา เรื่องการใช้จ่ายนะครับรายได้ที่ขึ้นมานั้นมันยิ่งไม่มีการควบคุมและก็ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ดังนั้นเนี่ยนะครับดูเสมือนหนึ่งว่าการเอาของมาไว้บนดินนั้น ประเทศจะได้ประโยชน์ความจริงบุคคลได้ประโยชน์มากกว่าประเทศ นะครับ คือผมเองก็เห็นว่าถ้าการจะละเลงประเทศนี้สักทีหนึ่งทำบ่อนเนี่ย และประเทศเรามีรายได้เพิ่มปีละล้านล้านเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์คิด
อืม ครับ
แต่ว่าเนี่ยนะครับพอ เก้าพันสามร้อย กว่าล้านอย่าไปทำ
มันน้อยมากนะ
นะครับเอาลองหารเป็นรายเดือนดูดิมันจะหนักกว่านี้
ครับ
นะครับแห่งละพันกว่าล้านต่อปีเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยน้อยมาก นะครับเมื่อเทียบกับรายได้ที่จะมีการสูบจากคนไทยสามล้านต่างชาติหนึ่งล้าน
ครับ
แล้วคนไทยก็เป็นประเทศเนี่ยนะครับเล่นเอาเป็นเอาตายด้วย
อืม
นะครับคือถ้าหมายความว่า จะถึงไหนถึงไหน นะครับถ้าจะต้องแลกกับสิ่งนี้มันต้องคุ้มค่า แต่ที่แรกมันไม่ได้คุ้มค่ากับความเสียหาย ของชาติบ้านเมือง
นายจตุพรยังพูดถึงเรื่องการขายที่คอนโดต่างชาติ เก้าสิบเก้า ปีด้วยว่าแม้จะใช้คำว่าเช่าก็ตามมีการอธิบายให้คนหลงกลไปต่างๆนานาแต่ใครเชื่อก็โง่เต็มทีแล้วเพราะป่านนั้นคนพูดก็ไม่อยู่คนฟังก็ไม่อยู่ตายกันหมดแล้วซึ่งเราไม่รู้เลยว่าในระหว่างทาง เก้าสิบเก้า ปีนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
การขายที่คอนโดต่างชาติ เก้าสิบเก้า ปีเนี่ย แม้ว่าจะใช้คำว่าเช่าก็ตาม อธิบายประเภทนี้นะครับให้ใครหลงกลว่าครบ เก้าสิบเก้า ปีใจที่กรมธนารักษ์ไปสร้างบ้านให้กับคนจนนั้น ใครเชื่อก็โง่เต็มทีแล้วเพราะคนพูดก็ไม่อยู่คนฟังก็ไม่อยู่
อืม มันตายกันหมดแล้วเก้าสิบเก้าปี
นะครับตายกันหมดแล้วนะครับแล้วเราไม่รู้ว่า นะครับในระหว่างทางเนี่ยนะครับกว่าจะถึง เก้าสิบเก้า ปีนั้น
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
นะครับเป็นเป็นนอกเหนือเนี่ยนะครับคนพูดก็ตามไปรับผิดชอบไม่ได้หรอก
อืม
นะครับคือเอาแม้ว่าเนี่ยครับคนคนที่พูดนำเนี่ย บอกว่าร่างกายนั้นเนี่ยนะครับ จะให้ดองศพตัวเองเอาไว้ไม่ให้เน่าไม่ให้เปื่อย นะครับก็อาจจะเป็นสถานที่สาปแช่งแต่สาปแช่งก็ไม่มีความรู้สึกใดๆ นะครับเพราะว่า ก็ขนาดมีชีวิตยังไม่มีความรู้สึก นะครับไม่มีชีวิตแล้วมันจะมีความรู้สึกกันได้อย่างไร
นายจตุพรยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยกเครื่องประเทศใหม่ อย่าให้ใครมากัดกินผลประโยชน์ในแผ่นดินไทย เพราะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ในวันข้างหน้าเราจะไม่เหลืออะไรเลย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ